Welcome to Muay Thai Fighter ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Muay Thai Fighter และขอเชิญพบกับ 2 พิธีกร กายและนัท Muay Thai Fighter
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Max Muay Thai Stadium pattaya แห่งนี้นะครับ กับรายการ Muay Thai Fighter กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Muay Thai Fighter ถ่ายทอดสดตรงจากนี้จาก Max Muay Thai Stadium pattaya แห่งนี้นะครับ พบกันแบบนี้ทุกเย็นวันพุธเวลา 18นาฬิกา25 นาทีนะครับ ถึงเวลา 20นาฬิกา30 นาทีนะครับ ดูได้ดูดีดูมวยมันเต็มที่ต้องที่นี่เท่านั้นนะครับ ช่องนาว 26 นะครับ อยู่กับผมนะครับ กายวรวัฒน์ต่อเจริญสุขรายงานตัวท่านผู้ชมครับ
Ladies and gentlemen, welcome to Max Muay Thai Stadium Pattaya. You're now watching Muay Thai Fighter. I am not the fighter, and this is Guy, the battle, the host for tonight. The program broadcasts every Wednesday night at 6:25 on Now 26. Or you can watch online www.now26.tv.
สำหรับกติกาการแข่งขัน Muay Thai Fighter นะครับเป็นการแข่งขันในรูปแบบของมวย four man นั่นเองนะครับ คู่ที่ 1 และในคู่ที่2นะครับจะได้ชิงชัยกันต่อในมวยคู่ที่ 6 นั่นเองนะครับและยังมีมวยที่น่าสนใจนะครับที่จะมาชิงเข็มขัด The Fighter นะครับอาทิเช่นคู่ที่1นะครับโบวี่ปอประจิตยิมนะครับวันนี้เขาจะมาเจอกับลำพูนชัยแก้วสำริดนั่นเองนะครับและในคู่ที่2ลาภผลพบธีรธรรมนะครับวันนี้เขาจะมาเจอกับน้องเล็กลูกจำปาชัยนั่นเองนะครับและยังมีมวยที่น่าสนใจอยู่อีกหนึ่งคู่นะครับคนนี้มาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับในคู่ที่ 3 นั่นเองนะครับ มาติยอนะครับชูเก้วันนี้เขาจะมาเจอกับอาปิงหมอก muay thai นั่นเองครับท่านผู้ชม
Ladies and gentlemen, tonight there will be two main events between four fighters coming from many parts of Thailand. Just only one fighter gonna get a belt and find 50,000 baht cash. And also, let's figure out who will be the champion. And moreover, we have four more extreme matches between eight fighters coming from France and of course Thailand.
เอาละครับและถ้านักชกคนไหนครับชกได้สนุกดุเดือดเร้าใจนะครับรับไปเลยรางวัล Fighter 5,000 บาทนะครับแต่ถ้าชกได้สนุกดุเดือดแต่ชกได้โคตรมันนะครับรับไปเลยรางวัล Super Fighter 10,000 บาทครับ
Ladies, for fighter price, each fighter had a chance to get the bonus of 5,000 baht for extreme fight. It's called fighter bonus. Or moreover, if the show end up with a high performance, they can have a chance to get 10,000 baht. It's called super fighter bonus.
เอาละครับและนี่แหละครับคือความมันที่รอท่านผู้ชมอยู่ในวันนี้กับรายการ Muay Thai Fighter
Muay Thai Fighter
เอาละฮะท่านผู้ชมนะครับกลับมาระเบิดความมันด้วยมวยคู่ที่ 1 กับรายการ muay Thai ไฟเตอร์เอาละครับพี่นัทเรามาระเบิดความมันกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเรามาดูนักชกในมุมน้ำเงินนะฮะคนนี้นะครับอายุ 21 ปีนะครับมาจากอำเภอสากเหล็กจังหวัดพิจิตรคนนี้ครับปัจจุบันฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายปอประจิตยิมนะครับเป็นมวยในรูปแบบบู๊ทรหดนั่นเองนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยนะครับโดยสถิติชกมาแล้ว 66 ไฟชนะ 46 ไฟแพ้ 20 ไฟ
Ladies and gentlemen, now it's time for the first main event at 53 kilograms. The blue corner coming from Phichit, training at Por Prachit Gym, is very good fighter, holding on his professional record of 66 fights with 46 victory and just only 20 losses.
เอาละครับคุณผู้ชมครับขอเสียงต้อนรับให้กับนักชกในมุมน้ำเงิน จากจังหวัดพิจิตรโบวี่ปอประจิตยิม
Ladies and gentlemen, the fighter in the blue corner, please raise your hand together and welcome Bowie Por Prachit Gym.
เอาละครับเรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับคนนี้มาจากอำเภอหนองสองนะครับจังหวัดลำพูนปัจจุบันฝึกซ้อมอยู่ที่ค่ายแก้วสำลิดอายุเพียง 16 ปีนะครับคนนี้นะครับเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดนะครับตามสไตล์แบบแก้วสำลิดนั่นเองนะครับโดยสถิติชกมาแล้ว 62 ไฟชนะ 42 ไฟแพ้ 20 ไฟ
His opponent in the red corner coming from Lamphun, training at Kaew Samrit, just only 16 years old, holding on professional record of 62 fight with 42 victory and just only 20 losses.
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วขอเสียงต้อนรับให้กับนักชกในมุมแดงจากจังหวัดลำพูน ลำพูนชัย แก้วสำริด
Ladies and gentlemen, please welcome a fighter in the red corner, ลำพูนชัย แก้วสำริด
ทุกท่านครับเข้าสู่เวที Max มวยไทยสเตเดียม pattaya ครับกับรายการ MUAY THAI FIGHTER ครับ ทางช่องนาว 26 ครับเป็นประจำทุกๆวันพุธนะครับตั้งแต่เวลา 18:20 น.เป็นต้นไปครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นการรายการมวยที่ ชกแบบ 3 ยกแบบเต็มรูปแบบครับซึ่งวันนี้ในมวยรอบพิกัด 53 กิโลกรัมครับทีมงาน Max มวยไทย คัดสรรมวยดีๆครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศมาทั้งหมด 4 รายด้วยกันครับนำโดยลำพูนชัยแก้วสำลิดครับโบวี่ปอประจิตยิมน้องเล็กลูกจำปาชัยรวมไปถึงลาภผลพบธีรธรรมครับ
ครับนี่คือมวยรอบ 4 คนที่ทางทีมงานได้คัดสรรมาฝากแฟนๆรายการนะครับวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 25 มกราคมแน่นอนครับว่าความสนุกความมันความเร้าใจอย่างนี้ ทางช่องนาว 26 นั้นเสิร์ฟความมันให้กับแฟนรายการถึงบ้านทีเดียว
นอกเหนือจากคู่มวยรอบมันๆครับยังมีมวยมันครับ เป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยกับนักชกต่างชาติอาปิงหมอก muay thai กับมาติเยอร์ชูเก้ครับจากฝรั่งเศส สีหมอกปอประจิตยิมครับเจอกับแสนแสบสิทธิเสเนตครับแล้วก็คู่ที่ 6 จะเป็นคู่ชิงชนะเลิศคู่แรกเปิดหัวของรายการครับลำพูนชัยแก้วสำลิดครับจะเจอกับโบวี่ปอประจิตยิมครับในมวยรอบพิกัด 53 กิโลกรัม ทางด้านโบวี่ปอประจิตยิมครับในอุดรพวงมาลาจากอำเภอสักเหล็กครับจังหวัดพิจิตรวัย 21 ปีครับ เคยเดินทางมาชกที่นี่1ครั้งในศึกค่ายชนค่ายครับ ผู้ที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับนักชกมุมน้ำเงินนั่นก็คือหัวหน้าค่ายครับคุณอนันต์ประจิตครับประธานสภาอบต.หนองย่าไซครับ
หรือที่เรียกกันว่าประธานดุยนะครับ
ส่วนมุมแดงครับน้องเอ็มครับอานนท์จันทิพย์ครับเจเนเรชันที่2ของแก้วสำลิดครับลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพ่อเลี้ยงศรีเมืองสิงห์สวนเงินครับ
วันนี้เดินทางมาด้วยตัวเองเลยนะครับ คุณอานนท์
นอกเหนือจากประธานดุยยังมีนายกธนากรพันศรีครับนายกอบต.หนองย่าไซครับ และเจ๊แต้วร้านศักดาปลาสดครับตลาดลาดกระบังเป็นผู้ให้การสนับสนุนค่ายปอประจิตครับ
เอาละครับคู่นี้ใครชนะนั้นจะเข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศนะครับกับคู่ที่2ของรายการ
พยายามจะเปิดฉากเดินหน้าลุยเข้าใส่เลยครับโบวี่ โชว์ผลงานที่นี่มา1ครั้งครับ เช่นเดียวกับทางด้านลำพูนชัย
โอ้ เอาละครับเตะซ้ายต่อยซ้ายของโบวี่นั้นไม่ธรรมดาครับเมื่อกี้นี้เสยอัปคัตจนลำพูนชัยนั้นหน้าสะบัดเลยครับ
เป็น ถือว่าเป็นจอมเด็ดก้านคอจากเมืองชาละวันเลยครับเจ้าโบวี่เช่นเดียวกับทางด้านลำพูนชัยครับเคยชกที่นี่1ครั้งครับและเป็นการเอาชนะน็อกในยกแรกเช่นเดียวกันด้วย
การทำมวยของค่ายแก้วสำริดของคุณศรีเมืองสิงห์สวนเงินนั้นการันตีได้เลยนะครับ เอาละครับวางซ้ายเจอซ้ายสวน คนละดอกคนละที โบวี่เบียดเข้าไป
ไม่รีบไม่ร้อนครับ ขยับถีบยัดเข้าไป
สายตานั้นมุ่งมั่นเหลือเกินครับโบวี่
โอ้โหอยู่ครับแกหวดสูงเหลือเกินครับ มีกำปั้นซ้ายสลับ
ขวานั้นรอวัดระยะนะครับซ้ายนั้นค่อยเติมตบด้วยฮุกขวาแล้วเจอแข้งขวาสวน
เป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเข้าหาครับทีไปที่หน้าท้องครับ สลับซ้ายสลับขวา ลำพูนชัยถีบเกี่ยว เจอกำปั้นเมื่อสักครู่นี้ครับ
โอ้ยังมีศอกให้ลุ้นระทึกเหมือนกันครับลำพูนชัยโอ้โห
นี่เป็น
โบวีก็สวนด้วยศอกซ้าย
muaythai Fighter ครั้งที่2ครับครั้งแรกครับ champion ตกไปอยู่ที่ลูกอุบลยิมครับในพิกัด56กิโลกรัมโอ้ยศอกซ้ายของทางด้านโบวี่
เปิดหัววันนั้นนี่ต้องยอมรับเลยนะครับว่าผลงานนี่เข้าตาแฟนๆรายการเหลือเกินต่อยกันสนุกดูเดือดเร้าใจแฟนมวย
นอกเหนือจากเงินค่าตัวที่นักมวยจะได้รับครับหากชกมันชกสนุกครับเงินรางวัล fighter 5,000 บาทและโคตรมันรับไปเลยครับ super fighter 10,000 บาท
เราพร้อมที่จะแจกนะครับไม่ว่าจะเป็นแตกหรือว่าน็อก แล้วก็รางวัลคู่มวยดุเดือดครับ
พยายามจะขวางหน้าครับ ไม่หนีไม่ถอยครับโบวี่ขยับต้อนเลยครับ ลำพูนชัย เจอถีบอีกแล้วครับ
โบวี่นั้นดูได้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับในขณะที่ลำพูนชัยนั้นดูได้หนาวางซ้าย หยับเข้าหาครับเจอขวาสวน พยายามจะตั้งแขนสู้เลยครับ
มวยคนละกาดครับชกยากครับซ้ายกับขวา แข้งซ้ายเมื่อสักครู่นี้ขยับที่โอ้เจอแข้งขวาสูงครับเตะไปที่หัวไหล่ครับทางด้านลำพูนชัย
พยายามจะเน้นที่แข้งอาวุธยาวๆกันก่อนละครับ
ลำพูนชัยเสียบซ้ายเจอซ้ายสวนเข้ามาเอาวงในครับ ได้กันมาคนละทีสองที เบียดต่อเนื่องทันทีครับโอ้ยเจอแข้งขวากินเปล่าไป
พยายามจะใช้ลูกถีบให้เป็นประโยชน์แล้วนี่ครับเติมด้วยศอกซ้าย แล้วขวางหน้าเสียบเลยครับโบวี่ลำพูนชัยก็โต้
เด้งตีเด้งเสียบครับโบวี่เจอกระตุกมาเสียบยังได้ครับยัดด้วยเข่าขวาแล้วตั้งกำแพงพับคาไว้ หมดยกที่หนึ่งครับ พาท่านผู้ชมเข้าสู่ Max Stadium pattaya ครับ กับรายการ muaythai Fighter ครับ ทางนาว 26 มวยไทยเปิดหัวเป็นมวยรอบพิกัด 53 กิโลกรัมครับ ภาพช้าดูครับดูกันชัดๆครับอัปเปอร์คัตซ้ายแล้วพยายามจะเติมด้วยกำปั้นซ้ายครับ แข้งซ้ายของโบวี่เกี่ยวแม่ลำพูนชัยโต้ตลอดครับ
ยังมีศอกคอยเสริมนะครับดูครับ คนละดอกคนละที เริ่มเบียดเริ่มบีบหัวใจแล้วครับยกที่2เริ่มขึ้น
โอ้โหดูครับ โบวี่พยายามจะเข้าในล็อกคีบเด้งตี รูปร่างสูงยาวกว่าครับแต่ช่วงหนานี่อยู่ที่ลำพูนชัย แม่เป็นการเจอกันระหว่างเหนือกับเหนือครับ
เอา พยายามกระชากเหลี่ยมแต่ตัวเองนั้นเสียหลักเองเลยครับ
โอ้ยลำพูนชัยจากลำพูนครับส่วนทางด้านโบวี่จากพิจิตร อ้าวแม่กระชากมาเสียบซ้ายเลยครับ
เอาละครับไม่มีใครหนีใครแล้วครับลำพูนชัยก็ไม่หนีครับ โบวี่ก็ไม่หนีโบวี่ล็อกโอ้โหลูกล็อกของโบวี่นั้นทำได้ดีแต่ตียังไม่ถนัดครับ
ช้าไม่ได้ครับวงในอุ้ยแข้งซ้ายพยายามจะขวางหน้าลำพูนชัยชิงตีก่อนครับโบวี่ ขวางอีกแล้วครับ
โอ้โหสูงๆยาวๆอย่างนี้ครับดูครับขวางแล้วเสียบด้วยซ้ายเด้งด้วยขวาครับโบวี่
เบียดต่อโอ้ยเจอล้วงลำตัวครับ เอาละครับฟันด้วยศอกซ้ายพยายามจะหักมาโบวี่ตั้งกำแพงแม่ลำพูนชัยเด้งตีเลยครับ
โอ้โหโดนท้องเข้าไปนี่ออกการให้เห็นเลยครับ ลำพูนชัย ยังคงเบียดเดิน
สวนถีบเข้าไปและสลับเสียบซ้ายครับโบวี่ไล่แขนพยายามจะขึ้นคอและแทงขวาโอ้โหดูครับ3ดอกซ้อนๆครับ
โอ้โหกดมาแล้วเสียบเลยครับโบวี่ชุดนี้ทำได้ดีครับ
เดินเข้ามาลำพูนชัยพยายามจะดักด้วยแข้งซ้ายครับ โบวี่ประกบใน โอ้ลำพูนชัยยัดด้วยเข่าครับ คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับเอาเลยครับวงในอีกแล้วครับโบวี่อาศัยความยาวครับ
พยายามจะเบียดเข้าหานะครับ ลำพูนชัยก็ไม่หนี พยายามจะกันแขนแล้วนี่ครับกดแขนแล้วเสียบเลยครับลำพูนชัย
ทางด้านโบวี่พยายามจะมัดครับและแม่คีบแต่ช้าไปครับ ขยับมาที่โอ้เจอกำปั้นซ้ายและล็อกในเททิ้งเล้ยครับ
โอ ย เอาละครับ เจอศอกซ้าย พยายามจะสวนด้วยแข้งสวนด้วยเข่าครับลำพูนชัย
โอ้โห ขยันกว่าชัดเจนครับ เจ้าลำพูนชัยแต่ลูกเนื้อลูกชัดๆครับอยู่ที่โบวี่
เอาละโอ้ยมาเป็นชุดเหมือนกันครับลำพูนชัยจังหวะทำได้นี่ต้องเร่งแล้วครับ
ลำพูนชัยไม่ถอยแล้วครับโบวี่ปัดออกมาเจอแข้งขวาของลำพูนชัย ล็อกใต้ปีกตี โอ้โหพยายามจะประคองตัวครับ
ลำพูนชัยเบียดเข้าไปโบวี่โอ้เจอลำตัว ลำพูนชัยเน้นที่บริเวณลำตัวแล้วครับหมัดขวา
เกี่ยวได้แล้วครับโบวี่ไม่คืนครับ
ออกการช็อตได้เห็นหรือเปล่า ลำพูนชัยเบียดเข้ามาพยายามจะเน้นที่ใบหน้า แล้วเล็งเป้าใหญ่เลยครับลำตัวโอ้ย
พยายามจะโยกหาจังหวะครับลำพูนชัยวางด้วยแข้งขวาโบวี่กดแขน ไม่กดแขนแต่ไม่ตีครับ หมดยกที่2ครับ
มวยไทยไฟเตอร์
กลับมารับชมความมันกันต่อครับ กับรายการ muaythai ไฟเตอร์คู่มวยรอบครับเปิดหัวของรายการพิกัด53กิโลกรัมครับเหนือเจอเหนือครับลำพูนชัยจาก ลำพูนครับเจอกับโบวี่ปอประจิตยิมครับจากพิจิตรครับดูครับ สับด้วยศอกซ้ายแม่เข้าไปที่ซอกคอครับ แล้วเด้งตีวงในโอ้ยเลยดูครับดอกนี้เดินเข้าไปเจอฮุกซ้ายครับ พยายามจะรัดพยายามจะกอดครับ แต่จุดเปลี่ยนครับจังหวะล้วงลำตัวของเจ้าลำพูนชัยครับ ตุ้ยเข้าไปในท้องครับออกอาการช้าให้เห็นเลยครับ3 นาทีสุดท้ายครับ
จับตาดูดีๆครับ3 นาทีที่ชี้เป็นชี้ตายแล้วครับ ใครได้ยกนี้ก็โอกาสที่จะคว้าชัยนั้นมีสูงครับ
จะลูดมาตี โอ้โหแล้วลัดใต้ปีกห่างเททิ้งลงไปเลยครับ
เบียดไปเบียดมาดูครับลำพูนชัยพยายามจะเบียดเลยครับ อาศัยความแข็งแกร่ง
ขวางหน้าได้ครับแต่ตีไม่ได้ครับ ขยับมากับปั้นขวา หนีไม่พ้นครับโอ้ดักด้วยศอกอ้าว
โอ้ อ้าวอย่างนี้สนุกแล้วครับแต่เจอเหลี่ยมของลำพูนชัย โอ้โบวี่งัดศอกขึ้นมานี่อันตรายเลยครับ
โอ้ศอกนี้ยังไว้ใจได้อยู่ครับ พยายามจะเขี่ยขาหน้าถอยโอ้เจอแข้งขวาครับ ยิ่งถอยยิ่งโดนครับโบวี่
ลำพูนชัยพยายามจะเบียดแล้วครับขยับเข้าไป หลอกวางแข้งขวาและซ้ายสลับ
ลำพูนชัยต้อนแล้วครับแม่นาทีทองครับอ้าวแข้งขวาเติมด้วยซ้าย
เป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแล้วครับลำพูนชัย โบวี่นั้นโดนบริเวณลำตัวแล้วออกการให้เห็นเลยครับ
ท้องบางครับกรรมการเตือนเลยครับ
ว่ากันต่อลำพูนชัยเบียดเข้ามาโบวี่พยายามจะสาดซ้ายแต่เจอขวาสวนแล้วเจอซ้ายเติมโอ้โห ลำพูนชัยนั้นมาเป็นชุดเลยครับ
โอ้โหหมัดมาครับหมัดชุดแล้วเด้งตีวินาทีทองครับ เป็นลำพูนชัยอยู่ครับ ได้ใจครับ โยกสับแขนมาจิ้มลำตัวแล้วสลับบน ดูครับโอ้โหเหมาคนเดียวเลยครับ
ออกการให้เห็นเลยครับ ลำพูนชัยพยายามจะเบียด โบวี่โดนเข้าไปนี่ออกการอ่อน
โอ้โดนลำตัวไม่ได้ครับโบวี่จิ้มลำตัวอีกแล้วครับโอ้โหดูครับสลับและมาเป็นชุดโอ้ยโดนหมัดอีกแล้วครับ
พยายามจะสวนด้วยศอกนะครับแต่ดูเรี่ยวแรงนั้นหดหายไปเยอะเลยครับ
ลำพูนชัยตอนต่อเนื่องครับพยายามจะวนออกมา โอ้ไม่ออกครับเจอเลยครับแข้งขวา ขยับต้อน ดูครับ โดนหมัดแล้วมีผวาครับ
นี่ครับ ซ้ายนั้นเล่นงานบริเวณใบหน้าขวานั้นเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วครับ ฮุกซ้ายแล้วก็ขวาตรงหมดยกครับ
โอ้ครบ3ยกครับ ถือว่าสุดยอดครับทางด้าน
ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักชกทั้งสองเลยครับผมโอ้
นักชกทั้ง2คนครับ
มันอย่างนี้มีลุ้นนะครับ
ดูครับจังหวะวาง แข้งขวาครับ
fighter fight นะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
ดูครับแข้งขวาสาด ดักด้วยศอกครับพยายามจะฟันซ้ำเข้าไปครับ
โดนเหมือนกันนะครับลำพูนชัย
โอ้พยายามจะจิ้มลำตัวสลับใบหน้าครับ ดูครับฮุกซ้ายเข้าไปแม่โดนหมัดผวา ทุกทีครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาลุ้นเงินรางวัลครับบนเวทีครับ
เอาละฮะก่อนจะไปฟังคำตัดสินนะครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่
Now it's time for Fighter Prize.
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน No prize ปุ๋ยโฟร์แมน
No prize เชิญพี่นัทครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of action, and the winner is the red corner ลำพูนชัยแก้วสำริดขอเสียงปรบมือด้วยครับผม
คุณผู้ชมครับชัยชนะของลำพูนชัยแก้วสำลิดนะครับเขาคนนี้นั่นเองนะครับจะได้เข้าไปชิงแชมป์ในคู่ที่ 6 นั่นเองครับคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาระเบิดความมันกันต่อกับรายการ muaythai ไฟเตอร์
muaythai ไฟเตอร์